สวัสดีครับนักเรียนนะครับ วันนี้ คุณครูก็จะมาให้นักเรียนได้ศึกษาเรียนรู้นะครับ เกี่ยวกับวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ซึ่งวันนี้นะครับคุณครูได้ อาราธนานะครับ พระธนากร ธีรปัญโญ นักธรรมเอกนะครับ แห่ง วัดหัวทุ่งนะครับ ได้ มาแสดงธรรมให้นักเรียนนะครับ เกี่ยวกับวันสำคัญ คือวัน เข้าพรรษาครับ ครับกราบอาราธนาครับ
วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องวันเข้าพรรษา ประวัติวันเข้าพรรษา เข้าพรรษาแปลว่า พักฝน หมายถึงพระภิกษุต้องอยู่ประจำณวัดใดวัดหนึ่งระหว่างฤดูฝน โดยเหตุที่พระภิกษุในสมัยพุทธกาล มีหน้าที่จะต้องจาริกโปรดสัตว์และเผยแพร่พระธรรมคำสั่งสอนแก่ประชาชนไปในที่ต่างๆ ไม่จำเป็นต้องมีที่อยู่ประจำ แม้ในฤดูฝน ชาวบ้านจึงตำหนิว่า ไปเหยียบข้าวกล้าและพืชอื่นๆจนเสียหาย พระพุทธเจ้าจึงทรงวางระเบียบการจำพรรษาให้พระภิกษุอยู่ประจำที่ตลอด3 เดือน ในฤดูฝนโดยแบ่งเป็นสองคือ 1. ปุริมพรรษา หรือวันเข้าพรรษาแรก เริ่มตั้งแต่วันแรม1 ค่ำเดือน 8ของทุกปี ถ้าปีใดมีเดือน 8 2 ครั้ง ก็เลื่อนมาเป็นวันแรม1 ค่ำเดือน 8 หลัง และออกพรรษาในวันขึ้น15 ค่ำเดือน 11 2. ปัจฉิมพรรษา หรือวันเข้าพรรษาหลัง คือเริ่มตั้งแต่วันแรม1 ค่ำเดือน 9 จนถึงวันขึ้น15 ค่ำเดือน 12 อย่างไรก็ตาม หากมีกิจธุระคือเมื่อเดินทางไปแล้ว ไม่สามารถจะกลับได้ในวันเดียวนั้น ก็ทรงอนุญาตให้ไปแรมคืนได้ คราวหนึ่งไม่เกิน7 คืน เรียกว่าสัตตาหะ หากเกินกำหนดนี้ถือว่าไม่ได้รับประโยชน์แห่งการจำพรรษา จัดว่าพรรษาขาด สำหรับข้อยกเว้นให้ภิกษุจำพรรษาที่อื่นได้ โดยไม่ถือเป็นการขาดพรรษา เว้นแต่เกิน7 วันได้แก่ 1. การไปรักษาพยาบาลภิกษุหรือบิดามารดาที่เจ็บป่วย 2. การไประงับภิกษุสามเณรที่อยากจะสึกมิให้สึก 3. การไปเพื่อกิจธุระของคณะสงฆ์ เช่น การไปหาอุปกรณ์มาซ่อมกุฏิที่ชำรุด 4. หากทายกนิมนต์ไปทำบุญก็ไปได้ ไปฉลองศรัทธาในการบำเพ็ญกุศลของเขา นอกจากนี้ หากระหว่างเดินทางตรงกับวันหยุดเข้าพรรษาพอดี พระภิกษุสงฆ์เข้ามาทันในหมู่บ้าน หรือในเมืองก็พอที่จะหาที่พักพิงได้ตามสมควร แต่ถ้ามาไม่ทันก็ต้องพึ่งโคนไม้ใหญ่ เป็นที่พักแรม ชาวบ้านเห็นพระได้รับความลำบากเช่นนี้ จึงช่วยกันปลูกเพิงเพื่อให้ท่านได้อาศัยพักฝน รวมกันหลายๆองค์ ที่พักฝนดังกล่าวนี้เรียกว่าวิหาร วิหารแปลว่าที่อยู่สงฆ์ เมื่อหมดแล้วพระสงฆ์ท่านออกจาริกตามกิจของท่าน ครั้งถึงหน้าฝนใหม่ท่านก็กลับมาพักอีกเพราะสะดวกดี แต่บางท่านอยู่ประจำเลย บางทีเศรษฐีมีจิตศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ก็เลือกหาสถานที่ที่สงบเงียบ ไม่ห่างไกลจากชุมชนนัก สร้างที่พักเรียกว่าอาราม ให้เป็นที่อยู่ของสงฆ์ดังเช่นปัจจุบันนี้ ทั้งนี้โดยปกติเครื่องใช้สอยของพระตามพุทธานุญาต ที่ให้มีประจำตัวนั้น มีเพียงอัฐบริขาร อันได้แก่ สบง จีวร สังฆติ เข็ม บาตร รัดประคต หม้อกรองน้ำ และมีดโกน และกว่าพระท่านจะหาที่พักแรมได้ บางทีก็ถูกฝนต้นฤดูเปียกปอนมา ชาวบ้านที่ใจบุญจึงถวายผ้าอาบน้ำฝนสำหรับให้ท่านได้พัก